ครับ สวัสดีครับ สองนาทีสำหรับความรู้นิดๆหน่อยๆในการใช้ CANVA บันทึกวิดีโอบรรยายนะครับ โดยมีเรา มีเราเป็น กรอบวิดีโอเล็กๆ อยู่มุมใดมุมหนึ่ง อันนี้ใช้ได้เวลาไป run นะครับ เผยแพร่ ก็ run ได้ทั้งบน YouTube ทั้งบนคอมพิวเตอร์ แล้วก็บน แท็บเล็ตหรืออะไรต่างๆ ตัว CANVA จะจัดสรร วิดีโอของเราไปยังตำแหน่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งเขาจัดสรรวิดีโอได้ ได้ได้ได้ smooth นะครับ สำหรับการทำนะครับก็ไม่ยากเราก็ใช้ CANVA นะครับ ถ้าให้ดีก็ใช้ CANVA Pro นะครับ ถ้าใครยังไม่มี User ที่เป็นขององค์กรสถาบันการศึกษาก็ แจ้งได้นะครับ เดี๋ยว gen ให้นะครับ เมื่อเข้า CANVA แล้วเราก็จัดทำสื่อการสอนให้เรียบร้อยนะครับ จะใช้เป็นเอ่อ Presentation จะใช้เป็น อะไรล่ะ เครื่องมือใดก็ได้ของ CANVA นะครับ ก็สามารถที่จะใช้ในการบันทึกได้ นะครับ เสร็จแล้วก็เชื่อมต่อไมโครโฟน แล้วก็กล้องเว็บแคมให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้น นะครับ เราก็เมื่อทำสื่อเรียบร้อยแล้วก็ไปตรงยังปุ่ม Present นะครับ กดปุ่มที่ Present แล้วก็เลือกที่ Present และบันทึกนะครับ เสร็จแล้วก็กด Present อีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อ ก็ CANVA Connect กับอุปกรณ์ต่างๆ แล้วเขาก็จะขึ้นปุ่มมาที่ไปที่สตูดิโอบันทึกเสียงนะครับ เราก็กดตรงนี้ นะครับ เมื่อกดตรงนี้ปุ๊บก็จะไปเข้าเข้าไปสู่ขั้นตอนการ ทดสอบกล้องดูมุมกล้องนะครับ แล้วก็ไมโครโฟนว่าเสียงเข้าดีไหมนะครับ เมื่อเรากดบันทึกแล้ว ก็จะได้วิดีโอการบรรยายของเราออกมาในลักษณะแบบนี้เลย นะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ